ทะเลสวยๆ อากาศดีๆ น้ำเย็นเฉียบเลยอะ feeling โรแมนติกของเราวันนี้แต่บอกได้เลยว่าแซ่บนะ ความส้มจากเมนูต่างๆ ปลาใหญ่ยักษ์กระเทียมยิ่งใหญ่ โอ้คุณพระ ยาวเท่าครึ่งหน้าน็อตโตะแล้ว แม่เจ้า อันนี้ก็จะเป็นแบบมีทั้งเครื่องดื่มคาเฟ่อาหารยามเย็นและพระอาทิตย์ตกดินที่ฉ่ำ ชิ้นใหญ่ๆ ตัวไซส์ขนาดนี้นะฮะหมึกไข่นึ่งมะนาว ใหญ่เกิน หอยนางรมคำนี้คือคำใหญ่มากดู วันนี้กับ Make Awake คุ้มค่าตื่น พามาดูฤดู จริงๆก็เป็นฤดูเที่ยวทะเลเนาะ แบบว่าหน้าหนาว แต่ว่าเมืองไทยก็คือไม่หนาว ใช้คำว่าขอใช้แบบเป็นแบบเป็น autumn in บางแสน วันนี้กับ Make Awake คุ้มค่าตื่น ทะเลสวยๆ อากาศดีๆ feeling โรแมนติกของเราวันนี้แต่บอกได้เลยว่าแซ่บนะ เรายกทั้งทะเลเลย เรายกทั้งทะเลบางแสนมาไว้ใน Make Awake จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามนะจ๊ะ สวยงาม น้ำเย็นเฉียบเลยอะน้ำใสแจ๋วแจ๋วแบบแจ๋วแหววแจ๋วแหววมาดูสิ สวยอะ แล้วอากาศแบบ เออเราจะขับรถหาจุดถูกใจ
จุดถูกใจ
จุดถูกใจ
มันเป็นยังไงจุดถูกใจ
เอ่อ จุดไหนที่รู้สึกว่ามันเกิด passion ตรงนั้นเราก็จะลงไป Autumn in บางแสนนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นความส้มจาก เมนูต่างๆ ที่เป็นเมนูทะเลของเราไม่ว่าจะเป็นปูไข่ดองจี๊ดจ๊าดตำเหลาหมูยอ กุ้งสดปลาทับทิมทอดกระเทียมตำปากเปิดครกแตก มาม่าหม้อไฟยำปูไข่ดอง สดแซ่บที่สุดเราเราว่ากันไปที่ปูไข่ดองจี๊ดจ๊าดอันนี้คือแบบคนเห็นตอนนี้เปิดขึ้นมาดูเวลาไหนจะเป็นตีห้าตีสี่เดี๋ยวดูดิดูดิอันนี้เป็นเมนู ที่ยอดฮิตที่นี่นะ อันนี้นะ ความแซ่บตรงนี้ที่เห็นนะ เรามาดูซีฟู้ดเขานะ น้ำจิ้มนะ นี่นี่รสชาติเป็นไงไม่รู้ เราจะคลุกมันลงไป เมื่อกี้ถ่ายรูปชิลๆเนาะทะลงทะเล นี่นะ นี่นะ สดสดหนึ่งคำ โอ้คุณพระ ฉ่ำ จะบอกเลยนะว่าปูดองสัญชาติไหนก็ตามแต่ใครที่จะรู้จักเมนูปูดอง feeling แบบ เกาหลีญี่ปุ่นอะไรก็ตามแต่ สัญชาติบางแสนที่นี่คือ the best ใช้พูดคำนี้เลย นี่นี่อีกคำไปเลย อืมตำเหลาหมูยอกุ้งสด กุ้งนี่ตัวยาวเท่าครึ่งหน้าน็อตโตะแล้ว จริงไม่จริง เขาบอกว่าความยำเนี่ยมันต้องว่ากันที่เรื่องน้ำยำปลาร้าเนี่ยต้องเด็ด ถ้าใครสายปลาร้าสายนัวจัดไป มากก็ อุปลาร้าดีจริง นัวหอม นี่นี่ร้านนี้แซลมอนเอง เห็นไหมปูไข่ดองเอ้ย มากันอย่างนี้ไซส์อย่างนี้นี่ไซส์อย่างนี้ ตำปากเปิดครกแตกประกอบไปด้วยปลาแซลมอน ไข่ปูม้า กุ้งสด สิ่งนี้ตำลงมาแล้วก็มีกระเทียมเรียกอะไรกระเทียมโทนอย่างนั้น แม่เจ้า หวานมันฉันคือเธอที่สุดพูดเลย ปลาทับทิมทอดกระเทียม โอ้โห ปลาใหญ่ยักษ์ กระเทียมยิ่งใหญ่ น่าจะได้ยินเสียง ขึ้นสู่ยอดเสา เมนูนี้มาม่าหม้อไฟเนี่ย เป็นเมนูที่ไข่และปูทั้งหมดทั้งมวล ความสำคัญคือน้องโตขอมุ่งเน้นไปที่เส้นมาม่าและน้ำต้มยำ มาดูซิว่าเส้นเขาเป็นแบบเป็นมาม่าแบบไหน แซ่บว่ะ ต้มยำนมนัว คือมีแบบเปรี้ยวหวาน อันนี้นะคะ ทานได้ตั้งแต่แบบถึงแม้จะเผ็ดน้อยเผ็ดอะไรทานได้หมดนะ พูดเลย มากันที่เมนูนี้คือยำปูไข่ดอง นี่นี่ยำปูไข่ดองก็ต้องเน้นกันที่ปูไข่เนาะ น้ำยำดูว่าแซ่บแค่ไหน ปูสดหรือเปล่า แซ่บมาขนาดนี้ปูทุกอย่างดีขนาดนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง ปูไข่ดองจี๊ดจ๊าดนะ ใหญ่ไข่ล้นขนาดนี้นะงาพร้อมข้าวน้ำจิ้มนี่คือ สี่ร้อยห้าสิบ ตำเหลาหมูยอกุ้งสดนั้น หมูยอเน้นๆ กุ้งตัวใหญ่กว่าครึ่งหน้านะโตะเนี่ย อันนี้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปลาทับทิมนี่ สามร้อยห้าสิบ ตำปากเปิดครกแตกก็คือเป็นชื่อร้านเลย ไม่ว่าจะประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็นไข่ปู มีกุ้ง มีแซลมอนเอง มีหอยแครงเอย อันนี้เนี่ยสามร้อยเก้าสิบ มาม่าหม้อไฟสองร้อยเบาๆ ครบถ้วน มีปูมาเป็นตัว มีกุ้งอะไรต่างๆ และยำปูไข่ดองซัดกันเน้นๆแบบนี้ นับกันไม่ถ้วนนะปูกี่ตัว อันนี้ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ ที่นี่เนี่ย อ่ะ บอกแล้วว่า Make Awake คุ้มค่าตื่นของเรานะคะ บางแสนยกทะเลมากันไปเต็มๆแบบนี้ ทะเลสวยๆ รสแซ่บความแซ่บของความกินของยำริมทะเลที่นี่ เยี่ยมยอดฝากไว้อย่างเดียวว่าพิกัดของที่นี่ถ้าใคร search เนี่ยคือเขามีสาขาหนึ่งตอนเราอยู่แถวศรีราชาเนาะ ทีนี้ตอนนี้ถ้า search พิกัดมันจะไปพุ่งไปตรงนู้นเพราะฉะนั้นถ้าจะมาให้ถูกต้องที่นี่เนี่ยต้อง search ก็คือยำปากเปิดแล้วก็ต้องมีท่าช้างควบแน่นเข้าไปด้วยตรงนี้เพราะว่าตอนนี้คือย้ายตัวมาตั้งริมทะเลสวยงามแบบนี้เต็มที่และคุ้มค่าตื่นสุดๆจัดไป จากความแซ่บของเราเนาะ เนาะเราก็อ่ะก็จะมาเจอช่วงเวลาหนึ่งของหาดบางแสนอีกช่วงเวลาหนึ่งแสงสีทองสวยงามเลย แบบ feeling ก็เปลี่ยนไปผู้คนด้วยต่างๆเนาะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะตอนช่วงสายๆที่เรามาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบฟ้าฟ้า เราก็จะเห็นทะเลแบบน้ำใสเป็นแบบประกายอย่างหนึ่งพอตอนช่วงเนี้ย สามสี่โมงก็จะเป็นประกายทองเห็นไหม เราเดินทางอยู่ใน ระยะทางไม่เกิน สองสาม กิโลละมั้งวนอยู่ในส่วนของตรงบางแสนต่างๆเนี่ยทุกช่วงเวลาก็ให้ความสวยงามที่ต่างกัน เมื่อกี้เป็นเรื่องของทะเลเรายกทะเลขึ้นมาเป็นยำยำตำตำอันนี้ก็จะเป็นแบบมีทั้งเครื่องดื่มคาเฟ่อาหารยามเย็นและพระอาทิตย์ตกดินที่ฉ่ำ เราจะไปใช้เวลาช่วงเย็นแล้วก็ bye bye พระอาทิตย์ตกดินด้วยกันที่นั่นซึ่งก็นี่แหละ อีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ เรามาถึงล่วงหน้าประมาณหนึ่งชั่วโมงก็แบบดื่มด่ำกับพระอาทิตย์ตกดินจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในจุดที่แบบสวยมากที่นี่ See You Soon นะคะก็เป็นทั้งเอ่อใช้คำว่าเป็น beach club มีทั้งในโซนคาเฟ่ ก็มีแบบ เครื่องดื่มมีเค้กขนมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็นั่งแบบมีห้องแอร์นะคะเป็นห้องแอร์แล้วก็ take view เห็นทะเลแล้วก็มีในส่วนของตรงที่เป็นแบบอา beach club เล่นน้ำอะไรได้มีห้องน้ำอาบน้ำอะไรได้แล้วก็มีแบบ จริงจังอาหารแบบทานกันแบบจริงจังตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้นี่เปิดโชว์สิไข่ตุ๋นทรงเครื่องมากันแบบจัดเต็มซะขนาดนี้ตรงนี้เนี่ยเราก็อย่างที่เห็นกันอยากให้ชิมอะไรก่อนเอ่ยน่าจะคิดว่าอันนี้เนี่ยตัวหอยนางรมเพราะว่านางดูแบบต้องกินเลยดีกว่าเขาก็มีกระทงกระถินมาด้วยเด้อนี่ นี่คือคำเดียวไม่มีหั่นซอยเลยนะก็คือแบบกินโชว์อันนี้กินโชว์เพราะว่าอยากแบบได้กินเนสบุ๊กคำนี้คือคำใหญ่มากดู จะบอกว่าตัวใหญ่สดใหม่เครื่องเคราครบถ้วนกระบวนความเลยตรงนี้คือใช้คำว่าสดจริงอีกเมนูหนึ่งเนี่ยที่แบบคนนิยมสั่งกุ้งแช่น้ำปลาจ้ะ อันเนี้ยหลังจากที่เราชิมซีฟู้ดที่ทานคู่กันไปกับหอยนางรมเนี่ยนะไม่มีพ่ายแพ้ซีฟู้ดแน่นมากคือครบรสนะ เฮ้ย ดีเด่น กุ้งหนึบหนับซีฟู้ดครบเครื่องสุดๆดูวิธีการทอดก่อนชิ้นใหญ่ๆตัวไซส์ขนาดนี้นะฮะไม่น่าสามรสน้องจะเป็นแบบสมุนไพรอะไรเงี้ยดูทรง ทั้งคำ หมึกไข่นึ่งมะนาว ใหญ่เกิน ก็ใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวมันใหญ่มากเนี่ยนะ อุ้ยอร่อยมาก น่าจะเป็นกุ้งพริกเกลือ มันจะเป็นการทอดนะ แล้วข้างในก็จะมีเครื่องอะไรต่างๆ เฮ้ยเมนูแปลกใหม่ว่ะ เดาว่าจะเป็นเหมือนกุ้งมะขามนะ ก็จะอร่อยมากค่ะมีใครคำ เมนูยอดฮิตหมึกผัดไข่เค็ม อืม เอาตรงๆนะที่นี่เนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ช่วงกลางวันโซนคาเฟ่เขาเนี่ยยันกลางคืนเนี่ยเมนูตั้งแต่ทานเล่นเมนูทานเข้มๆกันแบบอย่างเงี้ยดีหมดเลยเขาไม่ได้มีดีแค่วิวกับว่าหาดสวยๆนะเอาจริงๆอาหารดีมากเอาเป็นว่าถ้าใครสั่งเมนูตามโต๊ะที่วางกินดีหมดเลยเราเราเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาแบบทานหวานไหม เราขอลองชิมอันนี้ อุ้ยนุ่มมาก เฮ้ยอร่อยแบบดีเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ต้องกินนะ อันนี้อร่อยมากนะ
โอ้นี่ velvet cake น่ารักมากนะ เดี๋ยวต้องดูว่ารสชาติเป็นยังไง แล้วก็อันนี้
เฮ้ยนี่ก็อร่อยอ่ะ เฮ้ย แล้วครีมดีมาก ขอขอชิมอันนี้หน่อยเครื่องดื่ม อันนี้เป็นเมนูอิตาเลียนโซดานะคะก็จะเป็นแบบว่า feeling เหมือน ริมทะเล fresh แบบหวานเปรี้ยวอะไร feeling แบบนั้นอะที่เขาทำทำได้ดีจริงๆนะดีมากที่นี่ See you soon นะคะเปิดตั้งแต่ช่วงเขามีอย่างที่บอกพูดไปแล้วว่าเขามาเล่นน้ำได้เขาเป็น beach club อะเขาจะมีห้องน้ำอาบน้ำฟรีหรือว่าเอาสบู่เอาอะไรมาเองนะคะแล้วก็ที่นี่เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะบรรยากาศในช่วงแต่ละเวลาก็สวยงามต่างกันถ้าวันนี้ดู Make Awake คุ้มค่าตื่นตั้งแต่ต้นนะเราก็จะเห็นช่วงเวลาของหาดบางแสนช่วงเวลาที่ต่างๆกันออกไปที่นี่ก็สวยแบบนั้นแหละก็สำหรับวันนี้เนาะ Make Awake คุ้มค่าตื่น Autumn in บางแสนของเรา love เลยมากี่ที่บางแสนก็หลงรักทุกช่วงเวลาของที่นี่สวยงามค่ะ
ใครที่ดูผ่าน YouTube อย่าลืมเป็น subscriber กด subscribe ช่องของ NOTTO ด้วยนะคะ ใครที่ดูผ่าน Facebook ก็มาเป็น follower ในแฟนเพจ Make Awake คุ้มค่าตื่น